สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสมาชิกทุกทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ช่อง YouTube แอดทร นะครับ นักคำนวณอยู่ในขณะนี้ทั้งสมาชิกเก่าสมาชิกใหม่นะครับ สำหรับคลิปนี้นะสมาชิกนะผมจะพาสมาชิกนะครับ มาคำนวณ สูตร นะ สูตรบน นะครับ จับคู่ได้ชุดเดียวนะครับก็หมายความว่า นะครับหลักสิบบนนี้เลขเด่นตัวเดียวหลักหน่วยบนนี้เลขเด่นตัวเดียวผมนำสิบบนตัวเดียวกับหน่วยบนตัวเดียวมา เขียนประกบคู่ให้ก็จะได้ชุดเดียว นะครับก็คือสูตรบนชุดเดียวนั่นเองนะครับ <coughs> จับคู่ได้ชุดเดียว นะครับเพื่อให้สมาชิกนะครับเพื่อเป็นแนวทาง นะครับเดี๋ยวคลิปนี้เสร็จเดี๋ยวพรุ่งนี้นะครับผมก็จะมาลงชุดสรุป สามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างให้นะครับสมาชิกนะ วันนี้นะมาเน้น บนชุดเดียวกันไปก่อนครับพรุ่งนี้เดี๋ยวมา จับ สรุป เอาสูตรหลายๆสูตรที่ผมมีนะนำมาสรุปให้เหมือนเดิมนะครับพรุ่งนี้รอชมก็แล้วกันครับ เดี๋ยวไปดู <coughs> ไปเทียบชนกับอีกสูตรแม่นกันเทพนะครับเป็นสูตรงวดสูตรนี้จะเดินยาวมากๆเลยยี่สิบกว่างวดครับงวดที่ผ่านมานะครับ <coughs> แต่ผมลงให้หลายงวดนั่นแหละ นะครับ ลงให้ หลายงวด นะครับมันมัน มันมา มันมาแล้วก็เลิกลงไป เลิกลงไปแล้วก็มาลงอีกงวดที่ผ่านมามันก็มาครับมันก็หลุดนะฮะหลุดนะฮะแต่สูตรนี้เดินเดินยาวมากๆเลย ครับ เดี๋ยวผมยังชอบสูตรนี้อยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็จะนำสูตรนี้ถึงจะหลุดเดี๋ยวผมก็จะนำสูตรนี้ไปใช้ต่อนะสมาชิกนะและเป็นสูตรเก่านะครับ อันนี้จะเป็นสูตรใหม่นะสูตรเด่นบนเทียบชนกันสองสูตรสูตรนี้จะเป็นสูตรเก่านะครับ อ่ะ สูตรเก่าเทียบชนสูตรใหม่นะครับ ก็ฝากติดตามด้วยกันแล้วกันอ่ะมาฟังคำเตือนทางช่องกันก่อนนะ คำเตือนฮะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อแนะนำแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันหรือสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้น ทุกๆข้อมูลนะครับให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกข้อมูลให้ไว้เพื่อเป็นแนวทางนะสมาชิกนะ ให้สมาชิกแยกแยะ วิเคราะห์ด้วยตัวของท่านเองนะครับถูกผิดการขอโทษขออภัย อ่ะมาดูสูตรบนจับคู่ชุดได้ชุดเดียวฮะ สิบบนตัวเดียวได้เลขเก้าฮะหน่วยบน หน่วยบนตัวเดียว ได้เลขห้า นะครับ <coughs> จับคู่ได้สามเก้าห้า ก็ เก้ามาที่หลักสิบ ห้ามาที่หลักหน่วย ชุดเดียวฮะ เก้าห้านะ ที่สิบหน่วยบน ไปต่อกันงวดที่สองฮะงวดที่สองสูตรอ่าสิบบนได้เลขศูนย์ หน่วยบน อ่าได้เลขสาม จับคู่นะได้หกศูนย์สาม เอ้ยไม่ใช่อ่าพ้นออกหกศูนย์สาม สิบศูนย์ หน่วยสาม ศูนย์สามถูกเป็นงวดที่ <coughs> สอง งวดต่อมานับงวดที่สาม สูตรสิบบนตัวเดียว นับได้เลขสอง หน่วยบน ตัวเดียวได้เลขหกนะครับ ผลออกหกสองหก หลักสิบ มาที่เลขสอง หลักหน่วยมาที่เลขหกพร้อมแถมหลักร้อยมาด้วยเลขหกแล้วก็เอาเฉพาะสิบหน่วยบนนะครับ ถูกเป็นงวดที่ สาม เป็น <coughs> สูตรระยะสั้นนะครับห้างวด ไปต่องวดที่ ห้าเอ้ยงวดที่สี่ฮะสูตรหลักสิบบนได้เลขแปดหน่วยบนได้เลขหนึ่ง เอาไปออกสี่แปดหนึ่ง สิบมาที่เลขแปดนะครับ หน่วยมาที่เลขหนึ่ง ก็ออกแปดหนึ่ง ถูกเป็นงวดที่ สี่ สูตรนี้ลงให้ <coughs> สูตรนี้ นะครับเป็นสูตรระยะสั้นนะครับเดินมาห้างวดรวดนะสมาชิกนะเดินมาห้างวดรวด นะครับ <coughs> สูตรนี้ผมจะลงให้นะครับเป็นงวดแรกนะครับสมาชิกนะ ลงให้เป็นงวดแรกหลักสิบบนตัวเดียว กับหลักหน่วยบนตัวเดียวจับได้ชุดเดียวบนนะครับ ลงให้เป็นงวดแรกงวดที่ผ่านมาสูตรด้วยเลขเก้า หลักสิบล่าง หน่วยล่างได้เลขแปดนะจับคู่ นะครับก็ชุดเดียวเลยเก้าแปดนี่แหละ นะพวกดอกห้าเก้าแปดนะก็ เก้า แปดนะ ถูกเป็นงวดที่ห้าย้อนให้ดูห้างวดสูตรระยะสั้นนะสิบนะ ไปดูงวดที่จะถึงนี้นะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหน นะครับ ไปดูวิธีคิด ครับไปดูวิธีทำ นี่ครับวิธีคิด วิธีทำอันนี้ สิบบนนะครับอันนี้หน่วยบน เอาไปดูสิบบนกันก่อน ครับ วิธีทำครับ นำหลักแสนบวกกันสองครั้ง บวกร้อยบนสองครั้ง บวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้ง บวกสิบสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกก็ได้เท่าไหร่บวกสี่คงที่ก็จะได้สิบบนตัวเดียว บวกก็ดูเก้าเก้าลงท้ายเลขแปด แปดบวกห้าลงท้ายเลขสาม สามบวกห้านะครับลงท้ายเลขแปด แปดบวกเก้าลงท้ายเลขเจ็ด เจ็ดบวกสองลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกสอง เก้าบวกสองลงท้ายเลขหนึ่ง หนึ่งบวกสี่คงที่นะครับลงท้ายเลขห้าครับสิบบนตัวเดียวได้เลขห้าฮะงวดนี้ ครับ อ่ะหลักหน่วยบนวิธีทำฮะ นำหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกร้อยบนสามครั้ง บวกร้อยสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกหน่วยสามตัวหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกร้อยสามตัวท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้ง บวกกันได้เท่าไหร่บวกหนึ่งคงที่เอาบวกกันดูสี่บวกห้าลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกห้าลงท้ายเลขสี่ ครับสี่ บวกห้านะครับก็ลงท้ายเลขเก้า เก้าบวกเจ็ดนะครับลงท้ายเลขหก หกบวกเจ็ดลงท้ายเลขห้า ห้าบวกสองลงท้ายเลขเจ็ดอ่ะไม่ไม่น่าใช่ละ ครับแสดงว่าผมพูดพูดผิดตามเคยนะฮะขอโทษขออภัยนะสมาชิกได้ <coughs> สี่บวกห้า ลงท้ายเลขเก้าครับ เก้าบวกห้า ลงท้ายเลขสี่ สี่บวกห้านะครับก็ลงท้ายเลขเก้า ครับเก้าบวกเจ็ด เก้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขหก นะครับ หกบวกเจ็ด นะครับหกบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลข หกบวกเจ็ดลงท้ายด้วยเลข หกบวกเจ็ด หกบวกเจ็ด ลงท้ายด้วยเลขสาม สามบวกสองลงท้ายเลขห้า ห้าบวกเจ็ดลงท้ายเลขสองโอ้ตายทำไมมันสมองมันเป็นอย่างนี้วะโทษทีเด้อสมาชิกเด้อ <laughs> ทุกคลิปเลยนะครับ คือช่วงนี้นะครับผม <coughs> นะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับ มันอัดคลิปเป็นช่วงเช้าๆนะครับสมองยังไม่ค่อยตื่นนอนนะ <laughs> อ่ะหลักสิบห้า หลักหน่วยสองอ่านี่ นะครับเพราะว่าผมบวกมาแล้วมัน หน่วยมันได้เลขสองนะครับ ก็ตามนี้เลยใครชอบห้าสองชุดเดียวบนนะครับงวดประจำวันที่ นะครับ <coughs> สองทับห้าทับหกเจ็ดรอลุ้นกันฮะห้าสองจะมาไหมอ่าสองเอ่อชุดเดียวเลยบนนะครับอ่ะมาดูสูตรเก่ากันงวดที่ผ่านมาได้หนึ่งสอง อ่าหนึ่งสองสามนะหลุดนะครับ ห้าเก้าแปดแต่ผมชอบสูตรนี้ผมบอกไว้เลยเดี๋ยวพรุ่งนี้นำสูตรนี้ไปลงให้อ่าผิดนะครับ งวดที่จะถึงนี้ได้เลขตัวไหนเอาไปดูกันฮะนี่ อันนี้งวดที่ผ่านมา วิธีทำนะนำเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งฮะเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งงวดที่ผ่านมาก็คือเจ็ดสองเก้านะฮะ นำหลักสิบเลขสามตัวหน้าครั้งที่หนึ่งฮะมาบวกเลขเก้าคงที่นะครับอ่ะสองบวกเก้าครับก็ลงท้ายด้วยเลข หนึ่งหนึ่งบวกหนึ่งได้สองได้สามอ่ะได้เลขตัวเดิมนะครับเลขตัวเดิมน่าจะมา อ่ะแต่ผมเน้นไปที่เลขสองฮะ ก็คือตัวนี้ฮะ มันไปชนกับ สองสูตรนี้ด้วยนะฮะผมเน้นไปวิ่งบนสองฮะวันนี้ได้เลขตัวเดิมนะครับ หนึ่ง สอง สามอันนี้ก็คือสูตรเก่านะครับ <coughs> ชอบจัดขัดผ่านงวดประจำวันที่ นะครับ สองทับห้าทับหกเจ็ดอ่ะผมเน้นไปที่เลขสองนะครับอ่ะก็ขอให้สมาชิกนะครับทุกทุกท่านเฮงๆปังๆพรุ่งนี้มาเจอกันกับชุดสรุปสามตัวบนสองตัวบนสองตัวล่างสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ